สบายดีมาเด้อมาเที่ยวไอคอนสยามน้ำกันพี่น้องม,มาเหนี้อยกัมาเที่ยวไอคอนสยามคนเดียวโมยี่ใครมาหน้าพี่น้องเลยก็เลยเลยมาถ่ายบรรยากาศอดี่ทั้งน้องไองคอนสยามไห้พี่น้องไห้เห็นน้ำกันพี่น้องบรรยากาศก็งามได้คนก็นมาเมืองหลายพี่น้องเลย ือบรรยากาศดที่ทั้งหนองของไอคอนพี่กันกไม่นับากบรรยากาศเล็น้อยที่ภาพพี่น้องไปเมืองข้างในไอคอนสัญญาณเมือพี่น้องเน้่อ ตอนนี้ก็เขามาในไอคอนสัญญาณแ้วมาห้พี่น้องเลยับชมบรรยากาศอยู่ที่ในไอคอนสัญญาณบรรยากาก็ะง่าได้พี่น้องเลยบนโต๊ะแต่งงามเพินกับขาทองเที่ยวไลายคือกันพี่น้องเลยมาเด้อมาทองเที่ยวแล้วกันอยู่ที่ไอคอนสัญญาณกันเลยเลยมาทายบรรยากาศห้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน